ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีตุลในช่วงระหว่าง 1-15 เมษายน 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละแล้วเราไปดู Energy ของชาวตุลกันนะคะ มีอะไรบ้าง Three of Wands เป็น Energy ของการรอคอยอีกแล้วเนาะหรือการคิดวางแผนบางอย่าง The Star Three of Swords Nine of Cups และ The Hierophant นะคะ เอาละก็รอคอยใครบางคนจริงๆนะ หลังจากที่คุณอาจจะได้แบบ <coughs> ผ่านการเยียวยาตัวเองมานะคะ การที่อยู่กับตัวเองสักพัก การที่เหมือนกับว่ามีการไม่ได้คุยกับใครบางคน หรือแม้แต่การจบลงก็แล้วแต่นะคะ มันยังมีเรื่องราวที่คาราคาซังอยู่นะตรงนี้เนาะ มันยังไม่ได้เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่ายังรอคอยคนคนนั้นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าวางแผนในเรื่องของทิศทางชีวิตความก้าวหน้าการประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ คุณถึงแม้จะมีความเจ็บปวดอยู่ภายในนะ แต่คุณก็เก่งนะคะ เพราะว่าคุณพยายามที่จะคิดบวก พยายามที่จะเหมือนกับว่าสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ พยายามเติมเต็มตัวเองนั่นเองนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่แบบเหมือนกับคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะ เหมือนคุณพยายามที่จะบริหารจัดการชีวิตใหม่ ให้มันดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมีคนคนหนึ่งที่เขาน่าจะให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็มีเป็นที่นับถือของคนทั่วไปอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าน่าเชื่อถือนะนี่ก็คือนะคะใน energy ของชาวตุลนั่นเองนะคะ มีใครที่จะเกี่ยวข้องกับคุณได้บ้าง ก็มีกุมนะคะ แล้วก็พฤษภต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งนะคะ คนคนนั้นเขาเป็นอย่างไรเนาะใครคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพฤษภนะคะ Ace of Pentacles Queen of Wands Ten of Swords Queen of Cups แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ เอาละคนนี้เขามีทิศทาง energy ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะอยากจะเริ่มต้นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ รวมถึงเขาอยากจะขอโอกาสจากใครบางคนด้วยนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เขาดูจะเคยมีความเสียใจผิดหวังเจ็บปวดหรือว่าเขาเจอกับเรื่องราวความรักที่มันจบลงไปด้วยความเจ็บปวดนะเพราะอะไรนะคะ เราเห็นว่ามี energy ของคนที่มากกว่าคน2คนอยู่ณที่นี้นะคะมันเป็นเรื่องราวของคน2คน3คนอะไรพวกนี้นะ ที่ทำให้ต้องมีการจบหรือคาราคาซังหา ทางแก้ไม่ได้หรือว่าความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะ เรื่องราวของคนที่มากกว่าคน2คนตรงนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของคนที่คนหนึ่งก็ อาจจะไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่นะคะเพราะว่า มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะเชื่อใน เสน่ห์ของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะกับอีกคนหนึ่งก็ยังคงรอคอยเขาอยู่ตรงนี้คงให้ความรักความดูแลเอาใจใส่นะความเข้าอกเข้าใจเขาอะไรแบบนั้นนะคะ ตอนนี้เขาอยากที่จะขอโอกาส นะคะกับ สิ่งที่เขาได้เคยทำนะคะหรือว่าสิ่งที่มันจบไปแล้วหรือการที่จะให้โอกาสกับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ตามอันนี้ก็จะมี energy เกี่ยวข้องนะก็คือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนั่นเอง ทีนี้เราจะไปดูสถานการณ์กันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับ ตุลนะคะ Seven of Swords มีใครบางคนได้มีการบล็อกกันด้วยนะคะ Justice มีการที่จะตัดสินใจให้เด็ดขาดไปนะ Queen of Pentacles The Magician The High Priestess Eight of Cups Hangman Eight of Wands King of Swords นะคะแล้วก็ Nine of Pentacles โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของชาวตุลนะคะที่จะเกิดขึ้น ใน ช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะคะ มีอะไรที่ สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เราเริ่มตั้งแต่คุณอาจจะพยายามที่จะ อยู่นิ่งในพื้นที่ของตัวเองนะคะพยายามที่จะเหมือนกับว่า อยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้นะคะ คุณเป็นที่รักของใครบางคนเนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ แต่เขาก็เข้ามาหาคุณอย่าง รวดเร็วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ ไปต่างๆนานาเนาะ แต่แล้วเนี่ย วันหนึ่งมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าเขาจะมีความเย็นชากับคุณหรืออยากจะตัดคุณออกไปอะไรแบบนั้นนะคะจนในที่สุดเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีการที่แบบ ตัดกันไปนะคะแล้วก็อาจจะมีการบล็อกกันนะคะส่งข้อความไม่ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เขาบล็อกคุณนะคะ เพราะว่าเขาเฉยเมยเย็นชากับคุณ หรือคุณนะอาจจะบล็อกเขาก็ได้เพราะว่าแบบ คุณอยากที่จะ ให้คุณค่ากับตัวเองมากกว่านี้ นะคะ แล้วก็มันมีเรื่องราวของ ความลับนะคะ การที่ หลงไหลไปกับอะไรบางอย่างของใครบางคนด้วยนะคะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา วุ่นวายขึ้นมานะคะในตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว นะคะ ถามว่าเขาอยากจะเข้ามาพยายามไหมเนี่ย เรามองว่าเขาน่าจะอยากขอโอกาสหรือให้พยายามหรือว่า ขอโอกาสให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่มันไม่รู้เป็นไง มันมีเรื่องการปิดกั้นกันอยู่ตรงนี้เนาะมันก็เลยเป็นเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจนะคะเรามองว่าคุณอยากที่จะตัดสินใจ ให้เด็ดขาดบางคนอาจจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ หนึ่งในสิ่งที่คุณจะตัดสินใจก็คือการเดินออกมาเลยนะคะการที่จะ move on การเดินถอยห่างออกไปหรือ อีกอันหนึ่งก็คือ จะยังอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองดีไหม นะคะเหมือนกับว่า ยังรออยู่ ยังรอนะคะที่จะให้โอกาสอยู่ในขณะที่กำลังคิดอยู่ว่า ยังรออยู่ตรงนี้ดี หรือว่าจะเดินออกไปเลยดีอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้แนวโน้มเป็นอย่างไร คุณน่าจะมีการคลายความเศร้าและความเสียใจลงไปได้บ้างนะคะเนื่องจากว่า มีสิ่งอื่นที่มาชดเชยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะต้องไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะแล้วก็ความสำเร็จอะไรเงี้ยซึ่งการงานการเงินของคุณนะมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณก็เลยพอที่จะคิดว่าโอเคจริงๆแล้วฉันก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนี่นานะคะมันก็มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงของการยังตัดสินใจอยู่ยังรออยู่แต่ว่า อยู่คนเดียวได้ไหมจริงๆแล้วอยู่ได้นะคะเอาล่ะนี่ก็คือนะคะใน สถานการณ์และแนวโน้มทีนี้เราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่เขาอยากจะฝากบอกนะคะถึงตุลก็คือ I just want some peace at this time ตอนนี้ฉันต้องการพื้นที่ต้องการความสงบ นิ่งเพื่อจะคิดอะไรนะคะในสิ่งที่ผ่านมาสัก หน่อยหนึ่งนั่นเองนะคะ No one wants us together มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะ มีบางคนอาจจะไม่อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ I feel freedom where I stand now และฉันก็มีช่วงเวลาที่มีความรู้สึกว่า อยากที่จะเป็นอิสระหรือว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ อิสระอยู่พอสมควร อาจจะอิสระที่จะโอเค ได้คิดอะไรนะคะ การตัดสินใจด้วยตัวเองสักอย่างหนึ่งนั่นเอง I can't tell you I love you ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกเธอได้ว่ารักเธอไหมนะคะ แต่อีกสักพักหนึ่งจะมีความคิดนี้เกิดขึ้นกับเขานะคะ I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. ฉันจะติดต่อหาเธอในเร็วๆนี้ อดทนรออีกนิดนึงนะคะ เอาละนี่ก็คือข้อความในใจของเขานะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาบ้างว่ามีความลับอะไร ซ่อนอยู่ I look for you everywhere. จริงๆแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้ลืมหรือหายไปไหนหรอก ฉันก็แอบส่องหรือมองเธออยู่ไกลๆนะ ในทุกที่แหละว่าเธอจะทำอะไรอยู่ที่ไหน I hope that you can forgive me one day. ฉันหวังว่าเธอคงจะให้อภัยฉันได้ในวันหนึ่ง I feel you even though we are apart. ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน แต่ฉันก็ยังรู้สึกถึงเธออยู่เสมอนะ I will wait for you a sign. เขากำลังรอนะคะ สัญญาณจากคุณอยู่นะว่าจะให้โอกาสไหมนะคะ I love you unconditionally. ฉันยังรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไขเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะคะ แต่ลึกๆแล้วเขายังรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขนะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับตุลกัน ในเส้นทางนี้นะคะ Song to Soul น่าจะมีการเชื่อมต่อกันได้บางอย่างเนาะ บางทีไปนั่งฟังเพลงเก่าๆ ที่เคยฟังด้วยกันนะคะ หรือว่าเพลงมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกนึกถึงแล้วก็คิดถึงเขานะคะ มีการคิดถึงกันเนาะ healing process แต่จะต้องมีการผ่านการเยียวยามาแล้วแน่ๆนะคะมันก็ต้องคืออาจจะต้องเสียใจแล้วก็มีการที่จะต้องฟื้นฟูตัวเองนั่นเอง reclaim space มีคนขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หรือว่าขอระยะห่างในช่วงหนึ่ง divine masculine โดยเฉพาะคนที่มี energy ของพลังงานเพศชายนั่นเองนะคะ meaningless life สักพักหนึ่งจะมีคนต้องรู้สึกว่า โอ้ชีวิตช่างดูไร้ความหมายจังเลยเมื่อไม่มีเธอ มันจะเกิดความคิดนี้เกิดขึ้นนะคะ เอาละเดี๋ยวต่อไปนะ เราก็จะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับตุลกันนะคะ Leave it behind ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง Happy ever after very soon soulmate นะคะ แล้วก็ thinking of you คือมันเต็มไปด้วยความคิดถึงแหละนะ เพียงแต่ว่าโอเค ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้ความสุขกลับมาในเร็วๆนี้อาจจะต้องอย่าไปรื้อฟื้นอดีตมากนักนะคะ อดีตก็คืออดีตทิ้งอดีตไว้ข้างหลังนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่จะได้กลับมา เพราะว่าแรงคิดถึงนี่แหละ แล้วแบบไพ่โชว์ energy soulmate ขึ้นมาด้วยนะคะมันเป็นไปได้ว่ามันก็เป็นคู่ที่ผูกพันกันมานานนะคะ บางทีก็รู้ใจกันแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะมีสิ่งอื่นที่เข้ามาท้าทายในความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูAngel นะคะจะมาให้คำแนะนำอะไร Calling in your soulmate ถ้าคุณอยากที่จะแน่ใจนะว่าใครเป็น soulmate ที่แท้จริงกับคุณนะตอนนี้คุณสามารถที่จะอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ว่าถ้าเขาเป็น soulmate เนื้อคู่ที่แท้จริงนะก็ขอให้ได้อยู่ด้วยกันได้กลับมาคืนดีกันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสนองตอบต่อคุณในช่วงนี้นะคะ Finances and Career แต่ก็อย่าลืมสำหรับการงานการเงินที่จะต้องไปโฟกัสนะคะ จริงๆแล้วคุณโฟกัสอยู่แล้วล่ะนะคะ ด้วยไพ่เก้าเหรียญเนี่ย ถ้าคุณโฟกัสการงานการเงินน่ะ มันก็จะดึงดูด คือนอกเหนือจากการเงินแล้วอ่ะอาจจะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ Children มีในเรื่องของวัยที่แตกต่างกัน หรือไม่ก็เป็นเรื่องของวุฒิภาวะบางอย่างเนาะ บางคนอาจจะมีเรื่องของเด็กๆ ลูกๆของใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ มีอิทธิพลอะไรแบบนั้นน่ะ flirt นะคะ การที่จะ เริ่มต้นนะคะกับความรัก การปรารถนาดีต่อกัน การ flirt การจีบกันใหม่ ได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วก็บอกถึงลักษณะของ true love นะ ความรักแท้ ความรักแท้ที่มีให้นะคะ แต่ความรักแท้ก็อาจจะมาจากการที่ เราจะต้อง คือจะต้องยกนะคะ ยกอะไรล่ะ ระดับของกันและกัน หมายถึงว่าการพัฒนานะคะ ความคิดและจิตใจต่อกันด้วยเนาะ ถึงจะเรียกว่ารักแท้ที่แท้จริงนะคะ เอาละเดี๋ยวเราก็จะไปดู ข้อคิดสำหรับ ตุลกัน Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย ตอนแรกที่ขึ้นมาคือคุณรอคอยอะไรสักอย่างใช่ไหม It will be better than what you expected มันจะดีกว่าที่คุณคาดคิดไว้นะคะ Don't interfere with validation อันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่เข้ามาสอนคุณอย่างดีเลยทีเดียว นะคะ อย่าเพิ่ง ข้ามขั้นตอนนะคะ จงรู้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ do what you have to do จงทำในสิ่งที่คุณควรทำในตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ เหมือนกับว่าโฟกัสการงานการเงินก่อนดีแล้วนะคะ ส่วน เรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่มันดูเหมือนว่า มันไม่คู่ควรที่จะไปอะไรล่ะ โฟกัสกับมันมากนักนะคะ อะไรก็ตามอะที่มันทำให้เราสูญเสียคุณค่าของเป็นตัวเองไปอะมันไม่คุ้มค่า มันไม่คู่ควรนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะ เรื่องราวของชาวตุล และคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าจะเรียนนะคะ เรามีคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลหรือว่าคอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ดึงดูดใครคนนั้น ให้กลับมาคืนดีหรือเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็ลองติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็ร้าน Shopee Affiliate นะคะ ที่เราจะมีหินมงคลนะคะ แล้วก็ น้ำหอมนะคะช่วยดึงดูด โชคลาภ หรือว่าความรักที่ดีเข้ามาสู่คุณนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ รวมไปถึงภัยพิบัติต่างๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ